สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ เมื่อวานนี้ฝนฟ้าเป็นยังไงตกที่ไหนบ้างคะ วันนี้ฝนก็ยังเพิ่มขึ้นเกือบทุกภาคอย่างต่อเนื่อง ยกเว้นภาคกลางตอนกลางค่ะ ฝนก็ยังเพิ่มนะคะ แต่ก็ไม่มาก แต่ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในวันต่อไปมาลุ้นกันค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันและจังหวัดไหนนะคะ ฝนตกหนักจังหวัดสีเหลือง พร้อมกับกลุ่มฝนเช้านี้ ตอนนี้เราก็ไปฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ถ้ายังไม่กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ กดให้นุ้ยด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เขียนเข้ามาคุยกันถึงสภาพอากาศได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศลาวและเวียดนามตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ และลำปางค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ และก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ก็อยู่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนมค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และตราดค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ เรามาดูกลุ่มเมฆฝนเช้านี้นะคะ ปกคลุมบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงราย น่าน กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร บึงกาฬ หนองคาย สกลนคร นครพนม จันทบุรี ตราด พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จังหวัดที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักจังหวัดสีเหลืองในวันนี้นะคะ ก็อยู่ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ และน่านค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร และอุดรธานีค่ะ ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี และตราด ภาคใต้นะคะ ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ค่ะ และถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดนะคะ เขียนมาบอกนุ้ยได้ที่ใต้คลิปนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย